สบายดี ว้า ชาชา โอ้ดอกสีทอง โอ้ ตึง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  ความตื่นเต้นของวันนี้ เขา ไหนคะ พี่ไม่มีอะไรให้หนูกินหรอกนะ ไหนลูก
มันต้องให้มันอ่อนเองว่าตัวตัวนี้
อ่ะเอ้ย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  โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตัวนี้
อ่ะ เราเอาอะไร โอ้ยพี่ขี้เกียจโอ้ยพี่ขี้เกียจ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยลูก อะไรอะ ใจบอกกล้าอย่าลอง อืม เสียค่าเข้าสองหมื่นกีบต่อคนนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน ก็เป็นทางสามร้อยห้าสิบเมตร แต่ว่าเขาบอกว่ามันชันเนาะ แต่เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูแล้วกัน ถ้าถ่ายได้นะ <laughs> ทุกคน เราคิดว่าเราขึ้นมา ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ เราเหนื่อยแล้ว <sighs> มันชันมากเลย แล้วเส้นทางข้างบน อีกยาวไกล โอเค
ลงเฟซลง ติ๊กต็อก เดี๋ยวคนได้แห่กันมาเลย <laughs> จุดขาย อืม vangvieng ต้องพิชิตภูนี้
อยู่ที่นี่ต้องตำ Luangprabang เต้าอั้น เส้นใหญ่ๆ แล้วก็เป็นไก่ครึ่งตัว ข้าวเหนียวขายเป็นกระติบเด้อ อือน่ากินมากเลยทุกคน อืม อืม แอบราคาแพงนะทุกคน ความรู้สึกเรานะ เมื่อเทียบกับสิ่งต่างๆแล้วอะ ไก่ขายแพงมากเลยอะ ไก่ปีกหนึ่งอะปีกยาวๆใหญ่ๆอะเขาขายไม้ละหกสิบกว่าบาทนะ แต่ในทางกลับกันก็คือพวกพวกที่เป็นแบบ ตำ Luangprabang หรือเป็นพวกอย่างอื่นอะ พอรับได้ ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยอืมแต่ไก่แพงมากงง <laughs> อืม ก็เดี๋ยวเตรียมเช็คเอาท์จาก vangvieng แล้วนะคะทุกคน เราแพ็คของเสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะรอเราขึ้นรับเขาเรียกอะไรเช็คเอาท์แล้วก็รอขึ้นรถไฟตอนช่วงสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวรถจะมารับที่นี่ตอนบ่ายสามครึ่ง เออเราพูดถึงเราก็ยังไม่ได้เคยให้ดูที่พักที่นี่เลยเนาะ ก็เป็นเตียงแบบนี้ ห้อง ประมาณนี้ ห้องกว้างมากทุกคน กว้างแบบ ดูเลย ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนใหญ่พลอยก็จะแขวนแขวนของไว้ตรงนี้ไม่ได้ไปแขวนในตู้เสื้อผ้าหรอกกลัวมันอับ อืม ก็เป็นห้องน้ำ โชคดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะ นี่ค่ะ เอ็มคอร์ด ค่ะ เพราะว่าวันแรกก็คือฟังแต่แบบช่อง Laos ซึ่งแบบ <laughs> เป็นช่องทหาร ขอบคุณสำหรับ สามวันสองคืนที่ vangvieng นอนสบายมาก บาย ขอบใจ เข้ามารอแล้วเราไปขบวนที่เจ็ด เขาบอกให้เลี้ยวขวามา ก็ น่าจะรอตรงไหนไม่รู้ เย่ เจอกัน Luangprabang ที่นั่งฉัน เพิ่งสังเกตว่าถ้าเป็นรถไฟชั้นหนึ่งใช่ปะ ตรงนี้มันจะไม่มี สำหรับ ที่ไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรโต๊ะใช่ไหมที่พับลงมาเหมือนบนเครื่องบินใช่ปะเขาจะมีตรงนี้แทน แต่เอาขึ้นมายังไงอะไม่รู้ <laughs> นี่ไง ว้า เย่ นี่คือโต๊ะ กลางปากเขาให้ ยื้อ เราเสียตังมาเพื่ออันเนี้ย <laughs> กับเบาะที่กว้างขึ้น ฝั่งละสองตึ๊ด ตึ๊ดถ้าชั้นสองก็จะเป็นฝั่งละสามแล้วก็เป็นสอง เบาะก็จะเล็กกว่าแล้วก็สามารถยืดขาได้มากกว่า ถึงแล้ว Luangprabang ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป หารถแล้วก็จะเข้าที่พักกันนะ นานกว่าที่คิดนะทุกคน เพราะว่า ตอนนี้หกโมง จากสี่โมงสี่สิบห้าประมาณเนี้ย ถึงนี่หกโมงก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่า เดี๋ยวเข้าที่พัก หิวมากเลยอะเออ ที่พัก Luangprabang ของเราในคืนนี้ทุกคน จะบอกว่าน่ารักมากเลยอ่ะพลอยชอบมากเลย คือพลอยอยู่ชั้นหนึ่งเนาะ ตรงนี้เปิดไปก็จะเป็น วิวแม่น้ำเลยแต่ว่าเปิดยังไงอะ นี่ ว้า อันนี้ในส่วนของเตียงนอน ชอบตรงที่มีพัดลมข้างบนให้ด้วย ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ โห จองห้องพักเก่งจริงๆเลย ก็เดี๋ยวพลอยจะนอนที่นี่ทั้งหมดสามคืน ใช่ ก็เป็นเมืองสุดท้ายแล้วสำหรับทริปเราเนาะ ก็จะเป็น Luangprabang ทุกคน ก็ หิวมากตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะคะ สบายดี บาย โอเค มันเลอะเทอะอยู่อะเนี่ย อืม อืม อร่อยมาก
ทำอะไรใหญ่ๆ
อืม อ๋อ มีซื้อบัตรสองหมื่นกีบ ซื้อเสร็จปุ๊บเราก็จะมา สแกน คิว อาร์ code เข้าไปชู โอเค เดี๋ยวเรามาเดินขึ้นกัน นี่คือหนทางที่เราจะต้องเดินขึ้นไป ว้า สู้ๆ ยังไม่สุดทุกคน ตอนแรกนึกว่าเมื่อกี้ขึ้นมาคือถึงแล้ว นี่จ้ะ โอ้ โวกขึ้นไปดู ขึ้นไปดู โอเคเลย โอเคเลยพลอย ระหว่างทางเดินขึ้นมาทุกคนเขาก็จะมี เป็นความรู้แล้วก็ประวัติของวัดนะ ก็มีหลายภาษาเลย มีหนึ่งในนั้นก็คือมีภาษาไทยด้วย ทุกคนก็สามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็สามารถอ่านประวัติ มีเป็นเสียงด้วยนะ <sighs> ขอโทษที่ เสียงเรามันหอบนะทุกคน ทุกคนดูหนทางสิ <sighs> สู้ๆครับ สู้ๆครับไอ้พลอย
มีตัวได้ก็มีอยู่แหละ ไข่เออไข่ ไข่ อีไข่อีบังเนี่ยไปรับมึงค่อยโอ้
เขามีเครื่องในอย่างนี้เลย เห็นไหม
อืม
อืม ตัวเส้นอะทุกคน มันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นขนมจีน มาดูมิวเซียมที่ Luangprabang จ่ายสามหมื่นกีบ เหมือนกันเลยทุกคนเขาก็จะให้สแกน คิว อาร์ สบายดี
นี่นี่ตัว เอ บี ซี นี่มัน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 โซฟตั้งโซฟาแนวนี้ ตั้งนวม
อืม
ตั้งนวมใหญ่เด้อ แล้วตอนแถวกลางนี่นะมันตั้งแบบนี้ แล้วก็ตั้งนวมคือกันให้สูงกว่ามันทางนี้
นึกถึงคุณฟาโรห์ในไกลบ้านเลยอะ เดนากา เดนากา ว้าว ทุกคนดูว่าเสียงตะแกจริงๆ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าจับได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเก้า หนึ่งเก้าเก้าหก ที่ซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ ยาวเจ็ดเมตร มีเจ็ดสี และเลือดเป็นสีขาว อันนี้ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือหัวน้องเก็บอยู่นะคะ <laughs> ที่อเมริกา หัวน้องยังอยู่ที่อเมริกา ติดตามได้ที่ไกลบ้านค่ะ <laughs> เจนากา จบแล้วทุกคนสำหรับพิพิธภัณฑ์นะ ก็คือค่าเข้าสามหมื่นกีบนี่ก็ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าข้างในก็เป็น เขาเก็บเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์ของเขาอะไรเงี้ย ก็เป็นพวกเครื่องเซเรโมนีต่างๆอะไรเงี้ยทุกคน เขาห้ามถ่ายข้างในนะ แล้วก็ควรจะแต่งขายาวมาทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย เพราะว่า เราเห็นผู้ชายที่เขาใส่ขาสั้นมา เขาก็ต้องเช่ากางเกงนะ หนึ่งหมื่นกีบ สวยดี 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 เราเดินอยู่ข้างในนั้นเป็นชั่วโมงเลยมั้ง ถือว่าคุ้มค่า ใครมา Luangprabang ก็อย่าลืมซื้อตั๋วเข้ามาดูนะคะ ดีมาก เขาแนะนำว่าเป็นกล้วยผสมมะม่วงแล้วก็ใส่มะละกอนิดนึง เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปกินระหว่างดูพระอาทิตย์ตกที่ภูสี ขายเท่าใดจ๊ะ
หมื่นกีบ
หมื่นกีบ
ถุงละหมื่น
ขนมครก Luangprabang มีไส้เดียวคือไส้กะทิมะพร้าว อืม อร่อย อืม อร่อยก็ทำถ้วยแบบถ้วยเล็กๆน่ารักดี อืม อืมอร่อยหมื่นกีบเท่านั้นเลย พยายามมาร์กหน้า มันก็ไม่ได้ทุกวันหรอก <laughs> เพราะว่าบางวันก็เหนื่อยแล้วก็หลับ แต่ว่าก็พยายามอยู่วันละค่ะวันละวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย รีดน้ำมันออกมา พรุ่งนี้พลอยมีแผนออกไปเที่ยวข้างนอก Luangprabang นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะวันเนี้ย วันเนี้ยพลอยเที่ยวพยายามเที่ยวข้างใน Luangprabang เนาะ ก็ดูพิพิธภัณฑ์ดูนู่นดูนี่ต่างๆ ซึ่งพลอยชอบ Luangprabang มากเลยนะทุกคน มันมี feel แบบ มี feel ความแบบ บ้านเก่าๆ คือด้วยความที่ Luangprabang เขาเป็นแบบ worldheritage ด้วยเนาะ รับรองโดยยูเนสโกอะไรเงี้ย มันก็ทำให้แบบ เสน่ห์ของมันมันมีแบบทุกที่เลยค่ะ ตึกสวยทุกที่ เลยจริงๆ เอาจริงๆอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน vlog ที่พลอยถ่ายไปอะมันจะเห็นความสวยของ Luangprabang ได้เท่ากับที่ตาพลอยเห็นหรือเปล่า เพราะว่าแบบ ตอนพลอยนั่งรถไฟมานี่ใช่ปะ คนมีคุณลุงคนหนึ่งข้างหลังเขาคุยกันแล้วเขาพูดว่า Laos น่ะสวยนะ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ค่อยสวย ซึ่งพลอยก็ไม่เข้าใจค่อยเข้าใจเท่าไหร่ จนเออมาถึง Luangprabang แล้วก็รู้สึกว่า เออจริงว่ะ มันสวยนะ แต่มันถ่ายรูปไม่สวย ในรูปอะมันสวยของมัน เขาเรียกว่าอะไร มันสวยไม่เท่ากับตาที่ตาเห็นเนาะ อืม คือถ้าใครมีโอกาสอยากให้ลองมา Luangprabang นะทุกคนถ้าใครชอบ feel แบบ ชิลๆหน่อยดูบ้านดูเมืองอะไรเงี้ยเออพลอยแนะนำ Luangprabang ก็นั่นแหละพรุ่งนี้เดี๋ยวพลอยจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็จะขับออกไปที่น้ำตกตาดกวางสีที่อยู่ห่างออกไปจากนอกตัวเมืองสักหน่อยเนาะ ก็หวังว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีน้ำอยู่นะ เป็นช่วงแบบธันวา ก็ เดี๋ยวพลอยมาหน้าเสร็จก็น่าจะไปนอนแล้วล่ะ นี่เหนื่อยมากเลยดูหน้าดิ ใต้ตาดำมากเลย โอเค เจอกันทุกคน บายฝันดี